สวัสดีครับ เคยรู้สึกเบื่อไหมครับทุกคนกับการที่ใส่เสื้อตัวเดิมซ้ำๆกับกางเกงตัวเดิมๆเนี่ยวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวเสื้อหนึ่งตัวครับแล้วเรามาดูกันว่าเสื้อตัวนี้สามารถจะไปใส่กับกางเกงแล้วเราสามารถแต่งตัวสไตล์ไหนได้บ้างนะครับซึ่งตัวนั้นก็คือ ตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้นะถือเป็นตัวโปรดตัวหนึ่งของผมเลยนะครับผมเนื้อผ้าเนี่ยเป็นเนื้อผ้าที่เย็บด้วยตะเข็บที่เก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยนะครับเนื้อผ้าเนี่ยใส่สบายครับรวมถึงการระบายในอากาศของเมืองไทยเนี่ยสามารถที่จะแบบใส่ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนก็ได้ครับไม่ว่าจะหนาวร้อนหรือว่าฝนตกเสื้อตัวนี้นะฮะอยู่กับผมผ่านมาทุกช่วงฤดูแล้วครับผมแล้ววันนี้นะครับผมจะมาแต่งตัวให้ดูกันว่าเสื้อตัวโปรดของตัวนี้สามารถจะเปลี่ยนลุคผมไปได้ขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปกัน เพื่อนเราไปปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมเรามีกางเกงอยู่แล้วครับในตู้หรือเสื้ออยู่แล้วในตู้นะครับลองเปลี่ยน adapt เอาตัวนู้นตัวนี้มา match กันนะครับอาจจะเพิ่มให้การแต่งตัวของเพื่อนในแต่ละวันเนี่ยมันสนุกมากขึ้นนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับแฟชั่นเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะครับและแฟชั่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราทุกคนเนี่ยสามารถแต่งตัวกันได้นะครับไม่เดี๋ยวนี้ไม่จำกัดว่าต้องเป็นเพศไหนหรือว่าอายุไหนนะครับอยู่ที่ความชอบของเราและความมั่นใจของเรานะครับผม ขอบคุณครับ บาย